สวัสดีครับเช้าวันจันทร์ที่ 13 พฤศจิกายนนะครับพบกันอีกครั้งกับหมอดูบอลนะครับยิ้มได้เลยนะครับ <laughs> ลิเวอร์พูลชนะแมนซิตี้เสมอนี่นะครับแช่งสำเร็จเลยนะครับ <laughs> โอเคนะครับเราไปเก็บตกประเด็นเด็ดกันนะครับวันนี้นะครับคู่แรกนะครับ ลิเวอร์พูลนะครับเอาชนะเบรนท์ฟอร์ดไป3-0นะครับผมมี 5 ประเด็นเด็ดมาเล่าให้ฟังนะครับประเด็นแรกนะครับผมสกอร์สวยหรูนะครับเก็บคลีนชีทได้นะครับแต่ในเกมจริงๆแล้วมันไม่ใช่นะครับ เกมนัดนี้ก็คือเปิดแลกกันมันมากมีโอกาสได้ประตูทั้งสองฝั่งนะครับเพียงแต่ว่าที่เด็ดที่ขาดความคมนะครับอย่างโมเมดซาร่านะครับมีโอกาส ก็คือทำประตูได้เลยนะครับโมเมดซาร่าเมื่อคืนก็เบิ้ลไป2ดอกนะครับผมอีกลูกหนึ่งจากเดียโก้โชต้านะครับแบบเลี้ยงแล้วยิงสวบเข้าไปเลยนะครับชนิดที่ว่าบางผู้เล่นเบรนท์ฟอร์ดนี่งงเป็นไก่ตาแตกเลยนะครับนี่คือความเด็ดขาดนะครับเบรนท์ฟอร์ดมีโอกาสยิงเหมือนกันแต่ว่ายิงนกตกปลาโด่งข้ามคานไปนะครับหรือว่ายิงตรงกรอบแต่ว่าก็มีผู้รักษาประตูอย่างอาริซงเบเกอร์นะครับเซฟมหัศจรรย์หลุดเดียวเข้ามาก็เซฟได้ปัดได้เนี่ย ทำให้เรานะครับ เอาชนะไปได้3-0ถ้าดูแต่สกอร์เนี่ยตื่นเช้ามาดูสกอร์ 3-0 โอ้ลิเวอร์พูลชนะใสๆแต่ความจริงแล้วเนื้อในมันเยอะมากนะครับผมประเด็นที่2นะครับผมคนที่ฟอร์มน่าเป็นห่วงนะครับคนที่ฟอร์มน่าเป็นห่วงกับไม่น่าเป็นห่วงแต่คนที่ไม่น่าเป็นห่วงกับน่าเป็นห่วง มันกลับกันครับผม <laughs> คนที่ฟอร์มน่าเป็นห่วงจริงก็คือคอตาซิมิคาร์นะครับที่ผมบ่นมาตลอดว่าฟอร์มไม่ดีเลยกับวาตารุเอนโดนะครับ นี่คือ2คนที่ผมเห็น line up ขึ้นมา11ผู้เล่นตายแล้วเพราะว่าแม็กอลิสเตอร์ติดโทษแบนสะสมใบเหลืองครบ5นัดนะครับวาตารุเอนโดลงมาด้วยความที่เราดูแล้วว่าช้าแล้วก็เข้าบอลก็ค่อนข้างที่จะลกอย่างเงี้ยนะครับลั่นอย่างเงี้ยจับบอลลั่นอย่างเงี้ยก็เป็นห่วงแต่เมื่อคืนนี้นะครับต้องบอกเลยว่าเอนโดทำหน้าที่ได้เยี่ยมมากนะครับผมเรียกได้ว่ากัดไม่ปล่อยเลยนะครับตามบี้ตามจิกมีโอกาสจะโดนเหลืองโดนแดงแต่ไม่โดน <laughs> รอดเฉยนะครับวาตารุเอนโดก็คือว่าทำหน้าที่ได้ดีนะครับส่วนคอตาซิมิคาสนะครับผมก็บ่นตลอดว่าเป็นนักเตะที่ฟอร์มแย่ที่สุดในลิเวอร์พูลแต่เมื่อคืนนี้ต้องยกนิ้วให้ <laughs> ทำดีก็ต้องชมครับจัด2แอสซิสต์ด้วยโอ้โหซิมิคาสโอเคสงสัยโดนบ่นนะครับก็เลยกลับมารีดฟอร์มเก่งกลับคืนมาก็ชื่นชมนะครับในส่วนของคอตาซิมิคาสนะครับ ในส่วนของคนที่ไม่น่าห่วงกับน่าเป็นห่วงครับ อย่างเช่นพ่อโดมินิกโซบอสไลนะครับเล่นดีมาตลอดแต่ช่วงหลังๆน่าจะ ล้าหรือเปล่าออกอาการล้าไหมเหนื่อยไหมหรือยังไงหรือเหงา <laughs> เพราะว่าเคยให้สัมภาษณ์บอกว่ามาอยู่เมืองลิเวอร์พูลแล้วเหงาไม่ค่อยมีเพื่อนก็เลยอยากลงแต่เล่นฟุตบอลเนาะ พอดีผมตามอยู่ในทวิตเตอร์นะครับผมแกเคยออกมาให้สัมภาษณ์ว่าแกเหงา <laughs> เป็นปัจจัยหรือเปล่าทำให้ช่วงหลังมาฟอร์มไม่ค่อยดีนะครับต้องหาเพื่อนไปแล้วไหม <laughs> นะครับในส่วนของโซบอสไลน์นะครับหลังๆมาก็ฟอร์มไม่ค่อยดีนะครับแต่อีกคนที่ฟอร์มกลับมาดีอีกคนก็คือ กัปตันฟานไดนะครับก็ถือว่าเมื่อคืนนี้ก็ทำหน้าที่ได้ดีอีกคนหนึ่งนะครับผมก็ต้องชื่นชมนะครับ ประเด็นต่อมานะครับประเด็นที่3นะครับหน้าเป้าต้องพนุนเท่านั้นนะครับดาร์วินนูนเยสนัดนี้ต้องบอกว่าช่วงนี้นะครับก็คือถ้านัดไหนเล่นหน้าเป้าเนี่ยถือว่า ทำหน้าที่ได้ดีมากนะครับพักบอลก็พอได้นะครับการจังหวะการวิ่งการทำทางจะมีบอลหรือไม่มีบอลนะครับเขาทำได้ดีแล้วก็ดาร์วินนูนเยสไม่หวงบอลนะครับคือเจอเพื่อนที่ตำแหน่งดีกว่าหรือเหมาะสมกว่าเขาจ่ายเลยนะครับเล่นเข้าขากับซาร่าดีมากเลยนะครับเมื่อคืนนี้ก็ถือว่ามีแอสซิสต์ไปนะครับณตอนนี้นะครับถ้าเป็นหน้าเป้าต้องดาร์วินนูนเยสเท่านั้นนะครับจังหวะยิงก็หนักนะครับเต็มตีนดีนะครับเพียงแต่มันคาดเดาไม่ได้ว่ามันจะยิงเข้าหรือไม่เข้าแค่นั้นเองเพราะว่าจังหวะง่ายๆ <laughs> มันยิงไม่เข้าแต่จังหวะยากๆมันดันยิงเข้านะครับเมื่อคืนก็ เข้าไป2ลูกแหละแต่ว่าโดน VAR จับล้ำไปนะครับก็ไม่ว่ากันนะครับแต่ว่าชั่วโมงนี้นะครับต้อง บอกว่าดาร์วินนูนเยสคือหน้าเป้าที่แท้จริงสำหรับลิเวอร์พูลนะครับ ประเด็นที่4นะครับ Man of the Match นะครับนัดนี้ตัดสินใจลำบากมากนะครับเพราะว่าคอตาซิมิคาร์ก็ถือว่าเล่นดีผิดหูผิดตาก็สมควรได้นะครับแต่ก็ต้องเป็นโมเมดซาร่าแหละนะครับเพราะว่าเมาคนเดียว2ดอกนะครับก็เป็นซาร่าไป Man of the Match นะครับ ประเด็นที่5นะครับ ไปดูขุมกำลังสำรองของหงส์ต้องตกใจเลยนะครับ <laughs> มีควันซ่านะครับนอกจากลุยดิอาร์แล้วนะครับก็มีควันซ่ามีเอลเลียตนะครับมีเบนโดกแล้วก็มีเจ้าหนูอะไรอีกนะครับที่ลงมาเมื่อคืนนี้นะครับผมยังไม่คุ้นชื่อเลยนะครับมีแต่เด็กๆทั้งนั้นเลยโอ้โห กลุ่มกำลังสำรองลิเวอร์พูล <laughs> น่าเป็นห่วงจริงๆนะครับสงสัยปีใหม่ต้องเสริมแล้วนะครับผมเขาต้องจัดมาแล้วนะครับโดยเฉพาะมิดฟิลด์ตัวรับต้องมีแล้วล่ะนะครับยังไงก็ต้องจัดมานะครับผมก็มีข่าวกับ หลายๆคนนะครับก็ต้องติดตามดูนะครับไม่อยากจะอ่านไปเยอะนะครับเพราะว่ามีแต่ข่าวโคมลอยนะครับถึงเวลาไม่แม่นสักทีแม้แต่ฟาบิโชโรมาโน่นะครับ ก็ยังไม่ใช่นะครับก็คือเดาใจยากถึงเวลาค่อยว่ากันแล้วกันนะครับในส่วนของการเสริมผู้เล่น Official เมื่อไหร่ก็ค่อยว่ากันนะครับผม นี่คือในส่วนของ5ประเด็นเด็ดของคู่ลิเวอร์พูลนะครับ ทีนี้เราไปดูคู่บิ๊กแมตช์นะครับเชลซีเปิดบ้านนะครับเสมอกับแมนซิตี้นี่แช่งสำเร็จนะครับ ต้องถือว่าเป็นเกม 5 ดาวของแท้จริงๆนะครับผมมี 4 ประเด็นเด็ดนะครับมาสรุปนะครับให้แฟนๆได้ชมนะครับประเด็นที่1นะครับผม กฎการยิงทีมเก่านะครับสำหรับกฎการยิงทีมเก่านะครับนัดนี้นะครับมี 2 คนนะครับก็คือราฮิมสเตอร์ลิงนะครับแล้วก็โคพาเมอร์นะครับนักเตะเก่าของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับเมื่อคืนนี้ก็จัดคนละดอกเลยนะครับ สเตอร์ลิงก็ยิงนะครับโคพาเมอร์ยิงจุดโทษช่วงทดเวลาบาดเจ็บด้วยนะครับนาทีที่5นะครับเรียกได้ว่าตีเสมอได้สำเร็จนะครับเกมมันมากเลยนะครับเมื่อคืนนี้นะครับ ประเด็นที่2นะครับดราม่า VAR นะครับประตูแรกนะครับที่ซิตี้ขึ้นนำนะครับจังหวะที่ เออร์ลิงฮาลันนะครับกับมาร์คคูเรย่านะครับดึงกันนะครับคือก็ดึงกันทั้งสองฝ่ายนั่นแหละนะครับก่อนที่บอลจะมาเนี่ยเขาก็ดึงกันนะครับเพียงแต่ว่าจังหวะก่อนที่ฮาลันจะขึ้นโหม่งนะครับคูเรย่าน่าจะไม่ทันแล้วนะครับกอดซะเลย <laughs> ก็เลยล้มลงไปนะครับผู้ตัดสินไปเช็ค VAR นะครับก็เรียบร้อยนะครับให้เป็นจุดโทษแล้วก็ฮาลันซัดเข้าไปเป็นประตูนำก่อนนะครับผม ประเด็นนี้นะครับก็มี commentator นะครับอย่างเจมี่คาราเกอร์เองก็บอกว่า ก็ดึงด้วยกันนะครับ ไม่น่าจะฟาวเพราะว่าดึงด้วยกันทั้งคู่นะครับแต่ในมุมมองผมมองว่ามันฟาวแหละแล้วก็เป็นจุดโทษด้วยนะครับคือก่อนบอลจะมาเนี่ยเขาก็ดึงกันอยู่แล้วปกติเขาดึงกันอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่า พอจะขึ้นทำประตูเนี่ยเขาดูกันช่วงนี้นะครับว่าจังหวะที่จะเข้าหาประตูเนี่ยนะครับเข้าหาลูกฟุตบอลเนี่ยนะครับใคร ถูกผลักถูกดึงหรืออะไรไหมนะครับซึ่งเขาไปเช็คแล้วเขามองว่ากูคูเรย่านี่กอดนะครับซึ่งมันก็จริงๆนะครับผมก็สมควรในมุมมองผมมองว่าอ่ะโอเคแน่นอนเป็นจุดโทษนะครับผมไม่ดราม่า <laughs> โอเคนะครับประเด็นที่3นะครับก็คือ โปเชตติโน่ทีเด็ดนะครับ ต้องบอกว่าไม่ธรรมดานะครับผมสำหรับผมมองว่าถ้าให้เวลาปอเชตติโน่เนี่ยเขาได้สร้างทีมยิ่งเชลซียุคนี้แหละเป็นทีมพลังหนุ่มนะครับไม่ธรรมดาเลยนะครับเขามีแต่เด็กหนุ่มๆทั้งนั้นเลยนะครับ เสมอลิเวอร์พูลเสมออาร์เซนอลเสมอแมนซิตี้ แล้วก็ชนะสเปอร์นี่โปรไฟล์ไม่ธรรมดาคือเขาชอบนะครับโปเชตติโน่เนี่ยชอบรับและสวนซึ่งเป็นทีเด็ดของเขาเขาชอบ counter attack แบบนี้เขาก็ชอบแบบนี้ซึ่งก่อนที่เขาอยู่สเปอร์เนี่ยก็จะมีโซนฮึงมินกับแฮร์รี่เคนนะครับเขารับแล้วก็จ่ายแล้ววิ่งเร็วอย่างเงี้ย สไตล์อย่างเงี้ยนะครับปอเชตติโน่เขาชอบสร้างทีมแบบนี้นะครับเวลาเจอทีมใหญ่ถึงออกมาได้ดีแต่ว่าเวลาเจอทีมเล็กนะครับเจาะไม่ค่อยได้นะครับซึ่งการเจาะไม่ได้เนี่ยไม่ใช่ว่าเขาไม่มีเทคนิคนะเพียงแต่ว่ามันต้องมีเรื่องของความเข้าใจเทคนิคแล้วก็ความสามารถของนักเตะด้วยนะครับว่าจะพลิกเข้าไปได้ไหมจะบังจะฉีกเข้าไปได้ไหมนะครับนี่คือสิ่งที่สำคัญซึ่งต้องให้เวลาจูนนะครับในมุมมองผมมองว่าเชลซีได้โค้ชที่ถูกต้องแล้วนะครับต้องให้เวลานะครับ ประเด็นสุดท้ายนะครับ การลุ้นแชมป์นะครับ สนุกนี่ <laughs> ทีแรกเขาตกใจกลัวไงถ้าซิตี้ชนะเนี่ยไปเลยนะ ทิ้งเพื่อนไปเลยนะครับผมแต่ว่าพอเสมอปุ๊บ ซิตี้แข่ง มี 28 แต้มนะครับผมแข่งเท่ากันมี 28 แต้มนะครับ อันดับ 2 กับ 3 แต้มเท่ากันมี 27 นะครับ อันดับ 4 สเปอร์ 26 นะครับ อันดับ 5 วิลล่านะครับ 25 แต้มนะครับ แมนยูเหรอ อันดับที่ 6 ครับผม <laughs> แมนยูมี 21 แต้มนะครับผมอยู่อันดับที่ 6 พรวดขึ้นมาเลยนะครับ ก็นะครับช่วงนี้นะครับจากนี้ก็จะเป็นช่วงพักเบรกทีมชาตินะครับ หลังจากนั้นเรากลับมาดูฟุตบอลสนุกๆกันต่อ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ขอบคุณทุกท่านที่กด Subscribe นะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ